ครับท่านผู้ชมครับเรากลับเข้ามาสู่รายการช่วงที่3แล้วนะครับของ
ครับ
ส่องทะลุฟ้านะครับ สำหรับคนที่ปูเสื่อรอราศีตุลนะครับพร้อมแล้วนะครับอาจารย์ให้น้ำมาเรียบร้อยนะ
<laughs> ให้นะ
<laughs> ให้น้ำมาเรียบร้อยเหมือนนักมวยเหมือนนักมวยไม่ใช่ไก่ชนไม่ใช่ไก่ชน
ยัง มาใกล้ เหรอ
เหมือนนักมวยดิเราให้น้ำดูมันมีศักดิ์ศรีหน่อย
เป็นนักสู้นักสู้
เดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวเหนื่อยมากเดี๋ยวเราจะมี footwork นิดหน่อยนะมาราศีตุลเลยครับอาจารย์
ราศีตุลเนี่ย
อย่าทำท่านี้ดิเดี๋ยวคนราศีตุลใจเสีย
ทำไมล่ะ
ทำท่าเหมือนหมดอะไรตายอยากเนี่ย
ไม่ใช่มาจากเราก
เรากำลังเล็งดาว
ำลังจะวิจัยให้ฟังเราจะเริ่มต้นคำว่าอะไรก่อน
ครับ นี่ไม่
นะครับ
ได้ถอนหายใจเรื่องอื่นนะท่านผู้ชมครับ
คือการระดับเรื่องที่มันสำคัญ
ใช่
ระดับเรื่องที่สำคัญว่าอะไรว่าจะระดับเรื่องอะไรก่อน เราก็ต้องอะไรระดับแรกเราก็ต้องไปดูที่บ้านเขาก่อน นะครับที่บ้านเขา ไอ้ ที่จะต้องพูดก็คือหมายถึงว่าที่ กำลัง ดำรับเรื่องเนี่ยให้ฟังก็คือหมายถึงว่าราศีที่6เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเป็นไอ้ทางกาลโยกเป็นโลกาวินาศมา1 ปีเห็นไหมนี่มันต้องเป็นความละเอียดตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่หลุดลอยไปใช่ไหมว่าใช้ไม่ได้
ครับ นี่ ไม่ผมก็ตั้งใจรอไงผมก็รู้อยู่แล้วคุณต้องมีอะไร
เห็นไหมเพราะฉะนั้นที่ไม่ใช่เราไม่ซีซัวพูดอะไรไม่ได้
ครับ
คนจ้องกระทืบอยู่แล้วนะ
<laughs> ทำยังไงว่ามีคนรักอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นนี่เห็นไหมว่าสภาวะ ตั้งแต่ว่า 14 เมษายนปีที่แล้วจนถึง 14 เมษายนที่จะถึงนี้
ที่จะถึงนี้ครับ
สภาวะที่บ้านคุณน่ะ มีคำว่าโลกาวินาศอยู่ มีเรื่องวุ่นวาย นะ โกโลกาวินาศก็มีเรื่องอะไรต่ออะไรมากมายก่ายกองชีวิตนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่กำลังจะหมดแล้วเหลือ2 ทิศจะหมดแล้ว
อีกนิดเดียว
ก็ความเป็นโลกาวินาศที่บ้านน่ะไม่มีแล้ว
สิ่งที่กักขังหน่วงเหนี่ยวคุณไว้ไม่มีละครับ ออกไปโลดโผนโจรทะยานได้ครับ
วันที่ 17 มีนาคมมีพระเกศตัวนี้ยกเข้ามาที่บ้าน ก็หมายถึงว่าเจ้าชะตานี่อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาที่บ้าน
ครับ
บางคนนี่ก็ถึงขนาดไหนบางคนนี่ถึงขนาดอาจจะต้องไปอะไร
ออกบวชเลยเหรอ
ไปรับขันเขาเรียกว่ารับขัน
อ๋อไปรับขันได้ด้วย
คือคำว่าออกบวชนี่เราใช้คำว่าออกบวชไม่ได้
ครับ
เราบอกแล้วไงเมื่อกี้เราบอกว่า ราศีสิงห์เปิดบ้านมาเมื่อไหร่ก็ตามเจอพลาดอย่างเงี้ยมะเร็งหน้าบ้านมีอะไรไอมีอะไรมะเร็งสถาบันรับรองเล็ง
ฮะ อืม
พระราชนี่ไปถึงสถาบันรับรอง
ครับ
ศาสนา
อ่า
อินดูศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนา
แล้วแต่ทุกศาสนานับเป็นศาสนา
โรงเรียน
ครับ
เป็นสถาบัน
ครับ
พระเกศนี่ไม่ใช่สถาบัน
อืม
พระเกศนี่คือใคร
ก็ทรงเจ้าทั้งหลาย
เจ้าแม่เจ้าพ่อเจ้าป่าเจ้าเขา
อ่า อย่างนี้รับขัน
เนี่ยเขาเรียกรับขันนะครับอันนี้
ครับ
ไอ้หนู
อ่า
เองนี่ มีคนตามอยู่นะ
อ๋อ
มีคนตามอยู่อะไรอยู่นะเป็นเทพนะ นี่เทพนะนี่เทพ
อ๋อนี่อย่างนี้ต้องไปรับขัน
ต้องรับขัน
นี่อาจจะต้องมีคนอาจจะต้องไปรับขัน
เนี่ย แล้วตัวเองเนี่ยเป็นไงมีสภาวะที่อะไรด้วย
อยู่สมโนพอดี
ตัวเองเนี่ยมีสภาวะที่อะไรที่หลายอย่างทำให้เกิดสิ่งเหล่านั้นได้
ครับ
ตัวเองไปอยู่ใน
เรือนจันดับ
จันดับและสมโนศาสนาด้วยแล้วก็ตัวเองดับด้วย
ครับ อืม
หลายสถานะ
พร้อมจะไป
พร้อมที่จะไปรับขัน
<laughs> พร้อมที่จะไปรับขัน
เห็นไหม
ครับ
ตัวเองไม่มีกำลังอ่ะ
ครับต้องเชื่อทุกอย่างต้องเชื่อทุกอย่าง
นะดับ ตั้งแต่7 มีนาคมเนี่ย ดับทั้งหมด37 วันเนี่ย
ดับหมดราศีอ่ะดับจนย้ายเลยครับ
จนถึงวันที่14กันเมษายนแล้วถึงจะเริ่มดับตัวเอง
ครับ
แต่ยังไงก็ตามให้รู้เลยว่าที่บ้านเนี่ย เวลา 14 เมษายนผ่านพ้นความเป็นโลกาวินาศไปมีอะไรมีพระเกศอยู่เรามองไม่เห็น
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม
แต่เราจะรู้สึกแวบเอ๊ะอะไรนี่แวบคือว่า
อ่า
รู้สึกได้ครับ
มีอะไรแวบแวบวะอย่างนี้ป่ะ
รู้สึกได้นะครับแต่มองไม่เห็น
อ่า ครับ
นะครับ ภาษาจีนเขาเรียกอะไรนะกำลังซี
ชี่
ซี
อ่าชี่อ่า
แล้วก็มีกำลังเคลื่อนไหวแต่มองไม่เห็น
มีพลังงานบางอย่างอ่าครับ
มีพลังงานบางอย่างทำนอง นี่ แล้วก็ เวลาพระเกศอยู่ก็ทำให้เจ้าตามีลางสังหรณ์ดีเซนส์สัมผัสที่6ดีอะไรดี
อืม
ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในภพบาลีเกิดปัญหาเกิดสั่งจิตจันดับไม่ค่อย สุขภาพปัญหาก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย
ครับ10 เมษายน
10 เมษายนตัวเองยกเข้านี่
อ่า
เป็นสถาเป็นประ
ฮะ
ลังเลไม่แน่นอน
ครับ
นะครับ นะแต่ก็อยู่สบายเพราะอะไรเพราะว่าอยู่ในบ้านคู่มิตร
ไปอยู่บ้านคู่มิตรฮะ
ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่นักอยู่ในบ้านอยู่ในผัวอยู่ในบ้านเมียบ้านผัวนะมันก็ไม่เสียหายอะไรเท่าไหร่นัก
อ่า
ก็อยู่สุขสบาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องผ่านพ้นตรงนี้ไปก่อนเวลา4 พฤษภาคมแล้วเนี่ยนี่คือภาพใหญ่คุณจะยกเข้านี่
ครับมาเป็นเกษตร
อันนี้ไม่บอกให้ฟังเดือนหน้า
เอาไว้ฟังเดือนหน้าอีกนะฮะ
มาเดือนหน้าเอาเดือนนี่ใครเดือนเมษาอยู่
แหมเมื่อกี้ก็ไปไกลเลยนะแหมพอเราจะเอาสักหน่อยแล้วก็ไม่ยอมอ่ะ
นะ ไม่ละไม่
ไม่ยอมนะไม่ยอมอ่ะ
แล้วก็
ครับ
แล้วก็เลยให้รู้ตัวเองเนี่ย
ฮะ
ไปไม่ได้อยู่ที่บ้านไปอยู่ไปบ้านอยู่บ้านตรงข้ามไปอะไรไปอยู่กับมัธยูแล้วก็เล็งพระเกศ
ไปอยู่ ครับ
มีเรื่องทั้งเก่าทั้งใหม่อยู่ในตัวเอง
ครับ
นะครับเก่าทั้งใหม่ทั้งอะไรต่างๆ
แต่ทั้งเรื่อง innovation ทั้งเรื่องศาสนา
คุณต้องพูดคำนี้
โอ้โหนี่เข้ามาทั้งสองอย่างเลย
ต้อง คุณต้องพูดคำภาษาอังกฤษ
นะทำทั้งสองอย่างทำทั้งสองอย่าง
นี่นะ ฮะ แล้วก็ อันนี้คือตัวเองเป็นสภาวะแต่ว่าให้รู้เลยว่าที่บ้านเป็นไง
เพน
มีจันทร์เพ็ญอยู่
ครับ
แสดงว่าเดือนนี้ต้องเกิดความดีงามแน่แหละเอางี้แล้วกันเดือนเมษาต้องดีกว่าเดือนอื่นแน่
ต้องดีกว่าที่ผ่านมา
แล้วดีกว่าอื่นแน่
ต้องดีกว่าที่ผ่านมา
แล้วก็จันทร์ไปอยู่ในภพอริด้วย
ครับ
นะไม่เสียหายเลยตัวเองเนี่ยเดือนนี้น่าจะดีกว่าขึ้นแน่ดีจริงเปล่าเราดูมันเป็นเรื่องการเงิน
ลองดูสิครับ ดูเรื่องการเงินก่อน
การเงินเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
22 กุมภาพันธ์อยู่ในภพมรณะ
ครับ
แล้วก็ตีโกกับพระเสาร์มีค่าใช้จ่ายเยอะในเรื่องเกี่ยวกับรถบ้านสถานที่ประกอบการ
จ่ายอย่างเดียว
จ่ายเยอะ
อ่า
เวลาวันที่13เนี่ยดาวการงานไอ้ดาวการเงินยกเข้านี่
ครับ
ไปอยู่ในภพสุภะ ก็ต้องมีการช่วยเหลือสนับสนุนกันอะไรกันเรื่องเกี่ยวกับการเงินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮะ ครับ
เวลา17ปุ๊บเนี่ยดาวพุธยกเข้านี่
ครับ
แลกเรือกับดาวการเงินกัน
ต้องมีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางอย่าง
ก็ มีการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์มา
แต่ถ้าไม่แลกเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับต้องแลกเปลี่ยนครับ
นะครับ แล้วก็ ดาวการเงินเนี่ยจะมีสภาวะอย่างนี้ไปอย่างนี้นะครับนะฮะให้รู้ว่าอย่างนี้ก่อนนะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินนะครับเป็นการ
อ่า ครับ ก็แปลว่าดีขึ้นนะแปลว่าดีขึ้น
ดีขึ้นดี นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคู่
ฮะ
สภาวะคู่นี่เป็นไงกัน มีการ
ตอนแรกก็มีปาก
สภาวะคู่เนี่ยไปอยู่ในภพมรณะ
ฮะ
อยู่ร่วมกับพระราหู มองไม่เห็น เห็นแต่เงาซ้อน
ก็ยังกลัวแล้ว
นะฮะเห็นแต่เงาซ้อนแล้วก็อะไรด้วยแล้วก็ มีการอะไรกันด้วยไอ้คู่ธาตุมีการส่งเสริมกันอะไรบางอย่างลับๆหรือมีการกระทำการบางอย่างลับๆนี่นะฮะกระทำการบางอย่างลับๆดาวคู่ครองเนี่ย
ครับ ฮะ
นะฮะ ดาวคู่ครองเนี่ย ตัวเองก็ไม่ค่อยเชื่อว่ามันเป็นเงา นะก็เลยกลับมาดูว่าจริงหรือเปล่า
อ่า เมื่อเข้ามาดูก็ไม่เห็นอยู่ดี
กลับเข้ามาดูวันที่ 10วันที่13รู้
ครับ
ว่าสามีมาแล้วก็เลยหนีมาอยู่ตรงนี้
อ่า
นะครับดาวคู่นะครับอยู่ในภพสุภะ ก็ดีครับ ภพสุภะตัวนี้นะครับมีโอกาสที่จะอะไร คู่ต่างชาติต่างศาสนาต่างเผ่าพันธุ์มีโอกาสมาเยือนได้อะไรได้นะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ
หุ้นส่วนต่างชาติมาดูมาเยี่ยมได้
แล้วก็ เรื่องนี้เราคุยเรื่องการเงินอยู่เปล่า
คุยเรื่องการเงิน
การเงิน
ไม่คุยเรื่องคู่คุยเรื่องคู่
คุยเรื่องคู่นะคุยเรื่องคู่นะ
คุยเรื่องคู่
แล้วทีเนี้ยมันตีโกกับพระเกศตัวเนี้ย
ครับ
กับพระรหัสตัวเนี้ยมันบอกถึงว่า คู่เก่าจะกลับมาหาคู่ที่เคยช่วยเหลือกันนะ
อ๋อ
จะกลับมาหามาช่วยเหลือ
อาจจะเป็นหุ้นส่วนกันก็ได้ในอดีต
หุ้นส่วนก็ได้หุ้นส่วนก็ได้หุ้นส่วนก็ได้นะครับจะกลับมาช่วยเหลือ
ครับ หุ้ นส่วนในอดีตอาจจะกลับมาช่วยเหลือ
การช่วยเหลือแล้วก็
ครับ
มาช่วยเหลือกันอะไรกันแล้วก็ดาบพุทธตรงนี้ก็แลกเรือกันก็มีการเอาช่วยเหลือไปแล้วก็ แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน
แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน
นะก็จะประสบความสำเร็จ
นี่นะฮะ
นี่ดาบ
เรื่องคู่
นะ
เรื่องเงิน
ครับ
นะครับแล้วก็
เรื่องงาน
ทีเนี้ย คนเกิดลัคนาราศีตุลเนี่ยประเด็นที่จะพูดเนี่ย
ครับ
คืออะไร ประเด็นที่พูดคือตรงนี้ ไอตอนที่พระหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์มีความหอมเรื่องผู้ใหญ่
ครับ ครับ
ทำให้คนเกิดลัคนาราศีตุลตัวเนี้ย มีการอะไรมีการเรื่องเกี่ยวกับที่ทางบ้านรถสถานที่ประกอบการมีการอะไรการมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับ
บางคนก็ได้แต่ที่มายังไม่มีเงินปลูกบ้าน
อ๋อ
บางคนก็ปลูกบ้านแล้วแต่ไม่มีเงินซื้อรั้ว
ครับ
อะไรอย่างนี้ก็ต้องอะไรก่อนรอไปก่อน
ครับ
แต่ให้รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีการส่วนเพิ่มขึ้นมาไม่ใช่เสียหาย
ไม่มีส่วนเสียหาย
ต้องใช้คำว่าเพิ่มขึ้นมา
ครับ
บ้านรถสถานที่ประกอบการเรื่องงานเรื่องสวนรวมทั้งอะไรด้วยผู้ใหญ่ด้วย
ผู้ใหญ่
นี่ เวลา 5 เมษายนเนี่ยดาวพฤหัสไปยกเข้านี่
เป็นปุตตะ
นะครับ เจ้าชะตาก็จะไปเจอเรื่องใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวคู่การเงิน
คู่กับการเงิน
คู่กับการเงินไปเจอเรื่องใหม่ๆ
อาจจะได้เงินรู้ธุรกิจใหม่
ธุรกิจใหม่ได้คู่ส่วนใหม่
ธุรกิจใหม่ได้หุ้นส่วนเพิ่มได้หุ้นส่วนใหม่
หรือเคยเกี่ยวดองกันมาแล้วอะไรมาแล้วเคยหุ้นกันมาแล้วแล้วเคยมีเพศสัมพันธ์กันมาแล้วไม่ใช่เคยมีอะไรสัมพันธ์กันมาที่สัมพันธ์กันมาแล้วแล้วก็ได้
ปฏิสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์ ครับครับ
นะครับ นี่ ที่จะทำให้เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาไปเจอใหม่เคยผ่านเคยเจอกันมาแล้วก็ได้
ครับ
รู้จักกันมาก่อนก็ได้
ต้องเป็นคนที่เคยเจอมาก่อนถ้าตามนี้เพราะดาวเกตมันบังคับดาวเกตบังคับแล้วครับ
เดี๋ยว ต้องเจอถูกต้องต้องเจอแล้วต้องเคยเจอกันมาแล้ว
ครับ
นะ อันเนี้ยจะบอกให้ฟังว่ากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องเหล่านี้นะครับในภาพรวมนะ
อืม ครับ
แต่แล้วก็เวลาหลังจากช่วงสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ที่ตรงข้ามบ้านเป็นไง มีคนดัง
โอ้โห
มีการเจรจาต้าอวยเห็นไหมแล้วตัวเองไปอยู่ด้วยไหม
อยู่ด้วย
มีการเซ็นสัญญาต้าอวยกันอะไรกันเรื่องอะไรเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
เรื่องเอกสารเรื่องผลประโยชน์นี่แหละ
แล้วผลประโยชน์นี่แหละเรื่องตาม
ซึ่งจะประสบความสำเร็จ
ลาภผลประโยชน์เรื่องตำแหน่งก็ได้
ซึ่งจะประสบความสำเร็จ
เรื่องลาภผลประโยชน์ก็ได้
เรื่องลาภ เรื่อง
เรื่องตำแหน่งก็ได้
ตำแหน่งครับ
เรื่องลาภตำแหน่งก็ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าในรอบ ในรอบเดือนเมษายนราศีตุลนี่ถือว่าดี
ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับ
ถือว่าดี เขาจันเพ็ญดีแน่นอน
ดีมากด้วยนะดีมากดีกว่าเดิมเยอะนะครับอันดับแรกที่ดีก็คือพ้นจากโลกาวินาศ
ครับ อ่า
อันดับที่สอง หุ้นส่วนเก่าๆ ก็กลับมาช่วยกัน
อ่า
นะครับแล้วอันดับที่สามเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญานะมีความสำเร็จมาเยือนถึงหน้าบ้าน
อ่า
นะครับ
แล้วคุณสรุปให้เขาฟังกันดีแล้วนี่นะฮะ
นะครับ ราศีตุล
เพราะอะไร
เล็บ
นอกจากจะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยนะเช่นแรงเขาเรียกใช้เครื่องทุ่นแรง
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้เพนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เครื่องทุ่นแรงเครื่องทุ่นแรง
จะส่งผลมากเลย
ใช้แล้วได้ผล
ใช้แล้วได้ผล